คุณครับ
โอ้ยใช้ได้ว่ะ
เออลืมคุย
เชอร์เบตส้วมเย็ดเค
เออนะครับนะ
สอสาง
เออ
นะครับ
ช้างไหนวะ
สางดาว
คือ อ่ะเอ็งคุยกันม่วง
อ่ะพี่พูดเลย
คุณจะคุยกับใคร
คุยกับน้าครับน้าครับคือ
ว่า
พอดีพี่หมัดนะครับเขาจะขายสล็อต ให้ผมเพราะว่า คืองี้ครับนะคือตอนเนี้ยรถผมอะรถ พรมแดงแก๊งผมเหลือแค่2คันครับก็คือมีวิชั่นของผมกับ
อ่าฮะ
อะไรนะชื่อรถผมลืมเฟอร์รี่ครับที่มันติดแก๊งอยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับเพราะว่าแลมโบอะบ๊อบ ขอกลับคืนไปแล้วครับ
อะไรนะ
อือหือ
ผมก็เห็นสล็อต AMD เขาจะขายผมก็เลยทักไปคุยพี่หมัดพี่หมัดเขาก็เหมือนแบบว่าไม่อยากจะขายให้ผมครับแต่ว่าพี่อ้วนแกก็อยากได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะพี่ ใช้กระเป๋าอะไรคะ
อ่าฮะ
ตอนแรกผมก็เลยโอเคถ้าพี่อ้วนเอาผมก็จะได้ปล่อยแต่คือพี่ต๊อดโทรมาอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่าเออมาคุยกันก่อนเหมือนเขา
เรียบร้อย เดี๋ยวเอาที่นี่
เหมือนเขาบอกเหมือนเฮียอยากให้หมึกอะไรอย่างนี้
เออ
ใช่ครับแต่ถ้าสมมติในกรณีที่มันไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็เลยถามพี่อ้วนว่า ถ้าเกิดผมไปเอาสล็อตเขาแทนเงี้ยอย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนจากเฟอร์เป็นเขียด
อ่าฮะ
แต่พี่อ้วนบอกว่า เหมือนสล็อตนั้นคุยกับเคลียร์กับน้าไปแล้วน้าตั้งใจที่จะขายสล็อตนั้นเท่าไหร่ครับน้า
ได้ทีละ 30 โล 300
เผื่อผม
ไม่อันนี้คือเอาไปดันแก๊งใหม่ไง
ก็เปลี่ยนเป็นเฟอร์แทนได้ไหมครับนะเพราะว่าผมก็จะกลายเป็นขายของผมแทนอะไรเงี้ย
จะเป็นเฟอร์มึงขายเท่าไหร่อ่ะ
ผมได้เฟอร์มา141 ล้าน 140.1เอ้า
พอจบดีล ปิดดีลแพงเกิน
มันได้มาราคาเท่านี้จริงๆครับ
ไอ้เขียดถูกกว่าเยอะเลยเขียดถูกกว่าเยอะเลย
ผมได้มาราคานั้นจริงๆครับนะ
คือตอนเนี้ยพี่ปิดดีลไอ้อ้วนราคาต่ำมาก ใช่
ได้มาเท่านั้นจริงๆครับนะอันนี้คือแบบว่าไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเลยคือตอนประมูลเท่านั้นจริงๆครับนะ
กระเป๋ายังไม่ได้ขึ้นบัตร
ก็คือมึงจะไปเอาเขียด
เออเฟรนช์ฟราย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เฟรนช์ฟรายลูกกระเป๋าอะไรอ่ะ
ถ้าในกรณีที่พี่หมัดไปขายให้โอเวอร์แทนนะครับ ก็อาจจะไป
เอางี้ดีกว่ามึงคุยกับหมัดให้รู้เรื่องก่อนดีกว่าแต่คือพี่บอกไว้เลยนะว่าไอ้เกียรติของโอเวอร์อ่ะคือพี่มีดีลพิเศษให้มันมันเลยปล่อยพี่ราคาถูก
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ามึงแบบยังราคานั้นอ่ะมันเกินดีลไป
เออไม่ ครับนะถ้าเกิดสมมติมันได้เงี้ยผมอาจจะแบบขอบวกเพิ่มแค่แบบว่าให้กลับมาแบบให้แก๊งมันแบบมันอยู่ได้ก็พอแล้วครับนะอาจจะแบบว่าไม่ใช่เปลี่ยนเขียนมาแล้วแบบได้ฟรีอีก100 ล้านก็ไม่ได้กล่าวว่าจะเป็นอย่างนั้นครับนะ แค่แบบให้แก๊งมันแบบมันเดินต่อได้ที่แบบสะดุดตรงเนี้ยครับ แค่นั้นครับนะแต่เดี๋ยวไปคิดมาก็ได้ครับว่าแบบเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ครับ
มึงไปเคลียร์กับไอ้อ้วนก่อนดีกว่าไปเคลียร์กับไอ้อ้วนกับหมัดก่อนว่าสรุปใครจะเอา
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวพี่หมัดแกจะเข้ามาพรุ่งนี้ตอนเย็นเดี๋ยวผมรอคุยกับแกก่อนก็ได้ครับ
เออโอเค
ได้ครับขอบคุณนะครับนะขอบคุณครับ
เออเออโอเค
ขอบคุณครับ มัน100 M ไม่หรอกมันเกินไปอาจจะแบบว่าอาจได้สัก50 ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเงินฟรีเหมือนได้เปลี่ยนรถแต่ได้เงินฟรีอีก50 ล้านมันก็เพียงพอแล้วคนดูจริงๆอย่าไปหวังเอากำไรอะไรกันมันเยอะเลย
เริ่ม
ผมเข้าไปคุยได้ไหมครับเนี่ย
คนแพ้ได้เพน480 กว่า720นะ
มึงงอมไหมเนี่ยหมึก
ไม่ได้ฟังเลย
ไม่งอมครับอาตู้
คนแพ้
ไม่อยากรู้ไหมทำไมจริงๆจะจบไม่ตั้งแต่30 ล้านแล้วนะแต่อยากรู้ไหมใครคือต้นเหตุที่มันไม่จบ
ใครครับ
ให้กู
นี่คนที่หนึ่งนี่คือคนที่สอง
ไอ้สองโต
เพราะว่าโดนหนักมากอยู่หลังไฟคือโดนหูดับอ่ะเลยไม่ต้องสวนไง
ได้ครับ
ไม่เอาไงต่อเนี่ย
ต้องเดี๋ยว ตอนนี้กำลังจะคุยกับพี่หมัดอยู่ครับที่เขาจะขายสล็อตเพราะว่าตอนนี้บ๊อบมันเอาแลมโบกลับไปแล้ว
เอาแล้วอย่างนี้เราก็ต้องยอมเสีย เฟอร์ปะ
ใช่ครับแต่ได้รถเขามา2แทนอะไรเงี้ยแล้วก็ประมูลรอบนี้ได้คันหนึ่ง ก็อาจจะกลับมาเท่าเดิมเป็น4คันครับ
ยอมเสียเฟอร์ลูกรักเลยเหรอ
เสียครับพี่
มันจะทำใจได้
แลกกับไอเซเว่นไหมครับ
ไม่เอาไม่แลก
เฟอร์รี่ม้าลำพองนะแบบว่าม้าแบบม้าพยศ
ไม่เอาไม่ลบไม่มันไม่เสียดายเหรอนี่กำลังจะคิดเหมือนกันเลยนะว่าแบบถ้าเอาไปซื้อสล็อต SMD เราจะเสียดาย RX7 คันใหม่ไหมอะไรเงี้ย มันผูกพันไปแล้วอ่ะ
ของผมเฟอร์มัน
อันนี้หรอ
ถ้าพูดตรงมันก็ มันขับได้แค่บางคนนะครับตู้
ผูกพันพี่
มันไม่ได้เฟี้ยวขนาดนั้นพูดตรง
ๆใช่มันไม่ได้เฟี้ยวอ่ะจริงๆเลย
ประโยชน์ดีกว่า
แต่ไอคันนี้ก็ไม่ได้เฟี้ยวนะแต่เน้นความผูกพันมาก่อนไง
แต่ไอ้ตู้โคตรเทพนะมันแบบ ของจริงอ่ะ
ผมชอบคันนี้มากนะอาตู้ผมยังไม่เคยคุยกับตู้คือผมมารู้สึกว่าตัวเองอยากมีพรมแดงตอนที่ไปอยู่ NTR ตอนนั้นแล้วได้ขับคันเนี้ย แม่งโคตรดีแบบดีแบบโห สุดๆแล้วคันเนี้ย
แล้วมีตีกับใครอีกเนี่ยหมึก
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
พักแล้วเหรอพักเลยเหรอ
ก็คงต้องพักไปสักพักเลยล่ะ
ใช้คำว่ามีนัดแต่น่าจะไม่ได้นัดแล้ว
มีนัดแต่น่าจะต้องเลื่อนนัดแทนละโหเดือนหน้าแบบเดือดๆเลยอะนากาคาเมลอนซาเวียโหนัดไปเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวเลื่อนไปก่อน
บิดเลย
ต้องบิดละ
ซาเวียเขาตึงนะเขาเอา NTR เก่าๆไปเต็มเลย
ก็
ตึงนะ
ใช่ครับเคยนัดเขาไว้
แพ้อันนี้คืองอมหมกจริงเลยนะหมึก แพ้มา
นี่ผมพยายามเล่นแบบไม่งอมเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละ ไม่อยากงอมเหมือนตอนที่ผ่านมาแต่ เพื่อนมันจะแบบว่างอมตามไปด้วย
เอาจริงไม่งอมหรอกเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องผมบอกตู้ไปแล้วว่าเดี๋ยวเราประชุมแก๊งกันมาแรงแรงมากนะ
ใครลงก็ลงอะโดมกูไม่ลง
ไม่ได้มึงพูดกับกูว่าไงตอนมึงโทรมาหากูเรียกมึงฟังกูนะโดมอ่ะกูจะลงกับมึง
ลงไปเฉย
ไม่ลงไปฟาร์ม
ไม่
เหล็กกับมันได้ชั่วโมง
ต้องเข้าใจบุ๊กลินนะบุ๊กลินมันก็ต้องบอกฝั่งนี้เหมือนกัน
เอ้ยผมโอเคผมโอเคเข้าใจครับเข้าใจ
นี้แล้วอ่ะ get feel ไหม
เข้าใจครับเข้าใจไม่โกรธไม่โกรธ
คือถ้าสมมติถ้าหมึกได้ยินใครพูดกับแก๊งหมึกหมึกก็น่าจะคงไม่ชอบเหมือนกันอ่ะ
ถูก
ต่อให้กระติบจะสื่อไปทางไหนแต่ถ้า
เรื่องนี้ผมเข้าใจจริงๆ
มาทางฝั่งนี้แล้วมันต้องไปแบบนั้นจริงๆอ่ะแต่เข้าใจนะว่ากระติบไม่ได้มีแบบว่าพูดร้ายอะไรแต่ถ้ามันมาฝั่งนี้แล้วอ่ะอันนี้เข้าใจอยู่เพราะว่าในไฟรู้สึกว่ากระติบน่าเงียบสุดแล้วไม่มีปากมีเสียงเลยสักคำ
ใช่ใช่ปกติ
แต่พาดาตัวปากดีเลยแหละ
พาดาคอไฟตึง
ๆคอไฟอย่างเดียว
คอไฟตึงๆพาดา
คอไฟอย่างเดียวพี่
ไม่งอมจริงนะหมึก
ไม่งอมครับไม่งอม
แต่ตู้ไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหมตู้โอเค
ไม่โกรธครับไม่โกรธ
โอเค
ไม่แต่ตอนไฟอะโกรธไอ้คนที่ยังซี่กับไอ้ซีเรียสอยู่แต่พอเจอซีเรียสก็เดือดปุ๊บใช่ไหมเจอยังซี่คือนี้เลยต้องเอาเลยแหละ
ยังซี่คือส่งท้ายแล้วเดี๋ยวกลับไป
ส่งท้ายหนักมากหลังไฟหนักมาก
เดี๋ยวกลับไปเล่นเกมปืนของพี่
ใช่ใช่
ยิงปืนยาวๆแต่ตรงนี้เดี๋ยวแบกเราไว้เอง
ฝากด้วย
โอ้โหฝากด้วย
ขอคุณด้วยส่วนตัวนะ
ปะ
ต้องปิดเสียงไหมครับอาตุ
ต้องไม่ต้อง
โอเค
ไอผู้หญิงที่เป็นแฟนเก่าตันอะฝากบอกขอโทษด้วยนะไม่กล้าขอโทษว่ะอาย
ทำไมหรอทำไมหรอ
ไม่แต่ปั๊บเขาแรงมากอะ
อ๋อเมย์เหรอใช่ไหมเมย์
ใช่หมึกได้ยินใช่ไหมล่ะในไฟอะมันบัฟแรงมากมันบัฟแบบแรงจริงอะแต่มันต้องเอาแล้วไงมันโดนมาก่อนไงเข้าใจปะเพราะว่าหมึกก็เห็นอยู่ว่าเล่นกับเกงนางแทบจะไม่บัฟเลยเห็นไหมเจอหมึกในอู่ยังทักทายปกติ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจครับได้เดี๋ยว
แต่มันโดนมาก่อนไงคือเข้าใจคำว่าโดนมาก่อนไหมพอมันโดนมาก่อนมันก็ต้องเอาคืนอะ
ได้ครับเข้าใจเพราะผมก็
เพราะโดนบัฟก่อนอะ
คือไอเนี้ยผมก็บอกเพื่อนแบบมันดูเล่นกันอึดอัดอะกากินังถ้ามันไม่ได้บัฟมันแบบเหมือนมันเดินมันตั้งใจเดินไปหม่งกันอะ
ใช่ใช่
ก็เลยบอกว่ามึงเอาเลยเต็มที่เลยเอาเลย
ใช่เข้าใจว่ามันต้องบัฟแต่ที่งงก็คือนี่ยังไม่ได้บัฟกับกินังเลยสักคำนึงตั้งแต่ตีมาถ้ามีบัฟก็คือตอนที่ไอ้ไฟตรงนั้นอะที่เป็นตอบอกกลุ่ม1กลุ่ม2แล้วก็บอกกลุ่ม2ออกนี่ก็บอกกลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6เข้าไปไม่ได้แบบก็แบบปั่นเฉยๆอะคิดว่าเล่นขำๆไม่ได้แบบ
เข้าใจเดี๋ยวบอกให้ครับอาตู้อันนี้ผมต้องขอโทษอาตู้เหมือนกัน
ไม่จบไง
ใช่ใช่ผมอยากให้จบที่ย้ำเลยถ้าแบบเล่นไปแบบจนโอ้โหอันนั้นงอมจริงถ้าเล่นถึง65เล่นแบบว่าแบบบูไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยอันนั้นตายจริงขอโทษเหมือนกันครับที่แบบว่าปล่อยเพื่อนมันเล่นนะไม่งั้นมัน มันงอมกันอะมันงอมกันถ้ามันไม่ได้บัฟเพราะตอนแรกผมสั่งไว้ว่าเออพวกมึงไม่ต้องบัฟนะเล่นให้มันจบๆไปดีกว่า
เข้าใจอยู่แต่พี่จะบอกไงเพราะว่า นี่ไม่ได้บัฟเลยสักไฟไงแต่ไปโดนซีเรียสก่อนตรงแลนแดงอ่ะที่เขาไปช่วยหมึกอ่ะ
ใช่ได้ยินอยู่
แล้วก็ไปโดนในยังซี่หลังไฟอีกรอบหนึ่งไงมันเลยต้องเอาอ่ะมันต้องเลยต้องบัฟคืนอ่ะ
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาประตูจบมาแล้วเรา
โอเคงั้น
คุยกันได้ก็โอเคแล้วครับผมอันนี้ผมโอเคแล้ว
ฝากขอโทษด้วยนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับขอโทษเหมือนกันครับอาตู้ขอโทษทุกคนเลยผมก็แบบว่าใส่ไปหลายคนอยู่ได้ครับได้ครับไม่เอาแล้วนะ พักกันยาวนะคู่เรา
ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้วพอแล้ว
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่างคนต่างอยู่คุยกันปกติดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
อย่าตีกันเองแล้ว
happy กว่า
พอแล้ว
ได้ครับ
ตึงถ้านี่พลาดหมึกนี่ก็โดนหมึกยาวเหมือนกันอ่ะ
ได้ครับอาตู้
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไป
ได้ครับ
เล่นหาเล่นของหมึกเลย
โอเค <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับอาตู้
ไกนังครับขอบคุณมากครับทุกคนสนุกมากครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับอะไรที่แรงไปก็ขอโทษนะครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ
เออเมย์
อะไร
เมย์เมื่อกี้อาตู้เขาเฝ้าเฮ้ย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 
ขึ้นของบ้าน
ไม่ลูกเมย์ร้อง
ไม่เห็นได้เลย
เออเดี๋ยวค่อยร้องต่อคืออาตู้เขาไม่กล้าพูดตรงเขาบอกว่าเออเขาเผลอบัฟแบบผู้หญิงของเราไปด้วยคือเขาเห็นว่าคนหนึ่งอะเป็น นี่แหละแฟนเก่าตันอะไรเงี้ยเขาคงจำเมย์เอ้ย เขาคงจำเมย์ได้แหละเขาไม่กล้ามาขอโทษตรงๆบอกไว้
ก็เข้าใจหมด
เออ ชิวๆนั่นแหละบอกเขาไปแล้วไม่มีละต่อจากนี้
เมื่อไรที่เธอผิดหวัง พี่เมย์โดนเต็มคาราเบลเลยเหรอพี่คาราเบล
โดนเต็มขา
ใช่เหรอ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมโดนเต็มคาราเบลไง
มึก
ว่าไงเพื่อน
ที่ตันเรียก
ว่าไงจ้าพี่เลิฟ
ไม่โกรธใช่ป่ะที่โดนบัฟ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ ชิวๆพี่
มึงบอกโกรธ
ผมรู้อยู่แล้วคือสุดท้ายถ้าเกิดเรากลับมาคุยได้ผม happy แล้วใน fight มันเป็นเรื่องของใน fight อะพี่
ไม่
กูเด็กขี้แค้นไม่รู้หรอ
มึงบอกโกรธพี่จริงเลยเมื่อกี้
ขอโทษโทษโทษพี่เลิฟ
กูสาแบบแต่งตัวน่ารักรถสีชมพู
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมยิงพี่ไม่ล่วงตอนหน้าแดงมันต้องเป็นเหี้ยปกติมันยิงโดนจังเลยพอแบบผมเห็นแล้วผมยิงเรนนี่ได้ปุ๊บถ้าผมยิงพี่คนหนึ่งผมจะหนีได้ไอสัตว์ไม่ล้ม
ก็ปืนสองกระบอกกดกุ๊บกระบอกเดียวไม่ลง
รออะไรอ่ะแล้วพี่รู้ป่ะทำไมอยู่ดีผมถึงเป็นตีนเปล่า อันนี้ผมมาวิชั่นอ่ะผมขับรถลงน้ำหน้าบ้านพี่อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
กูรู้แล้ว
โคตรเซ็งเลยที่แบบ โอ้ยกรี๊ดเสียงหลงเลย
เออไว้เล่นกันใหม่เว้ย
เล่นเชี่ยอะไรไม่เล่นพี่พอเหอะ
อีเลียมงอมจัดอ่ะกูต้องทักไปคุยส่วนตัวมันอ่ะอีเหี้ยเนี่ย
แล้วผมเจ็บจริงเนี่ยน้ำตาจะไหลอ่ะ
อะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
งอมจัดอ่ะ
คือเอาจริงกูแบบว่าตอนศพสลบกูแบบไม่อยากแบบว่าจำได้หรอกพูดกันตรงๆนะแต่กูโดนด่าถ้าแบบ
ไม่มันจบแล้วไงทำไมอ่ะ
ไม่ตอนอุ้มก็โดนด่าไงที่กูโดนด่าไอ้สัส
อ๋อร้องเลยเหรอ
ที่อุจจะร้องไอ้แบบพี่คิดภาพว่าถ้าแบบปลาลูกดอกอ่ะก็คือเข้าแบบเข้าตรงสีแดงเลยอ่ะ
แม่นเนี่ย
โอ้ยจริงสีแดงแบบประมาณ4 อันด้วยแบบปลาเข้าสีแดง4 อันติดเลย
เฮ้ยทำรายการไปคืนของที่บ้าน
เหี้ยห้าวะ
เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงไอ้พาวะ
ไอ้ยี่พาดาฟอร์มอะไรยืดเลย
มันใช้นี่ไงเมกะโฟน
เรียบร้อยอยู่
ปลอม
เก่งมากพาดาลูกเบิร์ด
ชิวๆพี่ไม่โกรธครับไม่โกรธครับพี่
มันยังอยู่นี่อยู่นี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่ไปบ้านเลยบ้านเลยบ้านเลย
เออเหมือนเดิมแหละแวะไปเล่นด้วยถ้า
ได้ครับได้พี่
โอเค
เจอกันพี่เลิฟฝันดีครับฝันดีเจอกันพี่ เอ้ยเธอไม่นอนอีกเหรอ
มาเป็นเนี่ยน้อง
เขาต้องไปเมื่อไหร่เนี่ย
พรุ่งนี้ไงน้องจบแล้วไม่ใช่
เขาต้องรอคุยกับพี่หมัดเนี่ยตอนเย็นอ่ะเขา login คอมเธอแทนได้บ้างงั้นอ่ะ
ได้อยู่แหละ
นี่หนูไปพักแล้วดีกว่า
ให้คนอื่นคุยสิ
เมิก
ครับครับประตู
ใช้ริปเปอร์ไปยังอ่ะเดือนนี้ใช้ไหม
ยังเลยตู้จะใช้ใครอีกอ่ะ
ไม่ใช้จะเอาไปคืนเขาดิซาเวียแล้วเดี๋ยวตู้คืนหมึกเดือนหน้า
อ๋อได้ไม่มีปัญหาครับ
โอเค
เดี๋ยวเนี่ยข้างหลังก็ได้ปะข้างหลังก็ได้ปะเดี๋ยวผมไปหยิบให้เลย
ไม่ได้ดิมันต้องใช้วัดคอยเปิดเราจบ story แล้ว
อ๋อเหรอ
เนี่ยงั้นเดี๋ยวไปเจอบ้านมึงเอามาให้บ้าน
เดี๋ยวไปให้บ้านทียาดีกว่าได้ครับได้ครับ แต่ว่านั่งไปครับอ่ะงั้นอ่ะ
ใคร
เดี๋ยวกูขโมยรถเหี้ย
โอเคเดี๋ยวพี่ดูให้
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ
เจอกันเจอกันบ๊ายบายเจอกัน
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่วิลลี่
ไม่มีที่กลับ
มา
จอเขามาส่งวันนี้เธอที่มันขึ้นอย่างนั้นอ่ะเขาไปกดดูอีกทีนึงแม่งอยู่อยุธยาแล้ว
อ่า
เป็นเหี้ยอะไรกันนะเอ้า ชงไปเลยอ่ะ
แล้วทำไมถึงมีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหน้ากัน
ปกติแล้วพี่
ทำไมอ่ะพี่
เอ้าเก็บชุดพรางมาไงเธอ
ฮะ
เก็บชุดพรางมาไงในดอบอ่ะ
ชุดพราง
จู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  Just make my heart go.